เอาละฮะท่านผู้ชมนี่มาถึง อี พี สองอีพีสอง
ครับผม
นี่คือเชิญมาแล้ว
เชิญมาแล้ว
น้องปูเป้ผู้สยบ เอ็ม ออนิว กลายเป็นเสือสิ้นลาย
เสือสิ้นลายเลย
ไปเจอกันที่ไหนฮะ
ก็ผมเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนที่แบบกระแสกระบะดังๆเนี้ยเขาเชิญผมไปไปที่เพชรบุรีไปเปิดแบบโชว์ตัวหรือว่าไปโชว์รถเนี่ยแหละที่งานชมพู่เพชรเพชรบุรีและช่วงนั้นเราก็มีแฟนอยู่แล้วเรามีเมียสองคน
อืม อือหือ
เรามีเมียสองคนคืออยู่ด้วยกันแต่เราก็ไม่ค่อยได้รักก็คือแบบมันเป็นความค่ายมากกว่า
อืม อืม
คือแบบความเท่อะไรเงี้ยเมียสองเงี้ยแล้วเราก็เดินแบบก็คือสไตล์เราตอนนั้นก็ถอดทรงถอดเสื้ออะไรเงี้ยใส่วงใส่แว่นก็เดินรอบงานคนนู้นคนนี้แบบขอเราไปถ่ายรูปเยอะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วเราก็มอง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 ไปที่ปูเป้ใส่เสื้อสีส้ม
มองผ่านแว่นไปเลยนะ
เราก็มองผ่านแว่นเลยเราก็มองให้ผู้หญิงคนนี้มันมากับผัวบอกว่าสเปคสเปคกูเลยเนี่ยกูชอบอวบๆเนี่ยอวบๆขาวๆป้อมๆเนี่ยป้อมๆแต่ไม่เตี้ยเราก็เดินเข้าไปถามเลยว่า
เออ เฮ้ยเดินเข้าไปดื้อๆเลย
เดินเข้าไปถามเลยว่าเออหนูมากับใครอะไรเงี้ยมากับใครอะไรเงี้ยแล้วจังหวะว่าเต้ยเพชรบุรีใช่ป่ะก็คือก็แต่งรถเหมือนกันเป็นคู่เขยผมเงี้ยก็คือคุยกันแล้วผมก็ขอขอเฟซใช่ไหมขอเฟซหรือขอไลน์วันนั้นนะขอเบอร์โทรหรือขอไลน์ก็จำไม่ได้
อืม ครับ
เฟซมั้ง
เออน่าจะ
ไม่เฟซ
อืม
แหละน่าจะเฟซนั่นแหละ
เฮ้ยที่เบอร์หนึ่งจริงนะคือเดินเข้าไปดื้อๆเจอผู้หญิงถามชื่อถามอะไรแบบนี้เลยโอ้โห
ใช่ครับ
มันเขาบังคับหนู
บังคับเลยฮะ
บังคับให้หนูบังคับให้เอาเฟซ
เอาเฟซ
ใช่
อ่ะแล้วพอเขาขอเฟซรู้สึกยังไงอ่ะ
ไม่ก็ก็เหมือนตอนนั้นหนูก็เห็นทำไมคนมุงขอถ่ายรูปเขาเยอะเพราะหนูไม่ได้อยู่ในวงการรถกระบะใช่ป่ะหนูก็จะแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้รู้จักเขาอย่างเงี้ยหนูว่าทำไมคนขอรูปไอ้ถ่ายรูปไอ้นี่เยอะจังวะอะไรเงี้ยหนูคิดว่าดารามาหนูก็เลยไปถามพี่เติ้ลพี่เติ้ลไอ้คนนี้ใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนเนี้ยพี่ เอ็ม ออนิว ไงแล้วเขาก็ต้องแบบเขาหนูก็เห็นแล้วว่าเขามองหนูอยู่อะ
อ่า อืม
นี่นี่หนูก็เลยหันไปว่าใครวะไอพี่บอกอ๋อเนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอลรถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่หนูก็พูดอ๋อได้ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามามาถ่ายรูปกันแล้วเขาก็ชวนหนูถ่ายรูปกับเขา
เออ อืม
อ๋อ
อืมแล้วพอนั้นเขาบอกงี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว search เฟซพี่เลยนะเขาก็เหมือนเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็แบบไอ้นี่เฟซเขาอะแล้วเขาก็ส่งรูปเข้าแชท
อ่า อืม
อืม
อืมประมาณนั้นค่ะ
พอหลังจากติดต่อตอนนั้นปุ๊บสานต่อกันยังไงอ่ะ
คืนนั้นคุยกับเขายันตีสองเลยคือพอโชว์รถห้าทุ่มเสร็จสลงสไลด์เนี่ยเอากลับบ้านไปรังสิตใช่ไหมผมก็เลยพักที่นั่นคืนหนึ่งโรงแรมก็โทรโทรสไตล์ผมก็ผมก็คิดว่าก็ถามก่อนบ้านอยู่ไหนมีแฟนยังอายุเท่าไหร่ทำไมยังไม่นอนหรอเรียนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเราก็เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเราก็สไตล์เราไม่ค่อยอาย
อืม อืม
เราก็แก้ผ้าเลยให้เขาดูเลยเปิดกล้อง
แก้ผ้าเลยเหรอเปิดกล้องแก้ผ้าเลย
เดินอาบน้ำ
เฮ้ย จะไปทำแบบนี้นะคืออย่าไปทำแบบนี้อันนี้คือเป็นเรื่องของเขาสองคนนะเดี๋ยวเด็กวัยรุ่นเราไปเปิดกล้องแก้ผ้าเนี่ยเขาก็แคป งานเข้าเลย
ไม่ใช่ ก็คือแบบเราจะอาบน้ำเรา
ไม่เขาให้เขาบอกว่าเขาเหมือนว่าหนูอะเขาเปิดกล้องมาแต่ว่าหนูอะไม่ได้อยู่ในกล้องหนูก็กดออกมาหน้าฟีดเล่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูว่าจะไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นเขาเพราะที่เขา
อ่า อ๋อก็คือคุยคุยกันได้ยินแต่เสียงอ่า
ใช่คุยได้ยินเสียงแต่หนูจะไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาบอกว่าเขาอาบน้ำแป๊บนึงหนูก็เข้าใจว่าเขาคงแบบว่าเอาโทรศัพท์วางไว้ไม่ได้เปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อืม
อ่ะไอ้ทีนี้มันเขาก็เปิดกล้องเขาก็ตั้งด้วยความมั่นใจแต่หนูไม่รู้เพราะหนูว่าเลื่อนอีกอีกหน้านึงมันก็จะไม่ขึ้นกล้องอยู่แล้วใช่ป่ะคะแล้วพอนั่นพอหนูเลยเขาก็เรียกหนูหนูก็เลยสับมาช่องแชทอ่ะเหมือนว่ามันมันค้างกันอยู่ใช่ป่ะหนูสับมาเฮ้ยหนูก็ตกใจอะไรวะเนี่ยหนูก็กดสายวางเขาก็กลับโทรกลับมาใหม่
อ่าอ่า อืม อ่า ใครไม่ตกใจล่ะฮะโทษโอ้โห
ไม่ใช่ที่เปิดกล้องอ่ะอยากจะเห็นหน้าเขาด้วย
เออ
แล้วก็คืออยากจะอยากจะรู้ว่าเออให้อยู่เป็นเพื่อนคุยว่าตอนนั้นนะอยู่คนเดียว
กลัวผีด้วย
เออ
กลัวผีด้วย
เออเออเออ
เวลาไปไหนไม่ชอบอยู่คนเดียวกลัวผี
โอ้โหสักลายขนาดนี้เลยคุณเอ็มออนิวเพิ่งออกมาเลยบอกกลัวผี
จริง
โอ้จริงนี่เรื่องจริงใช่ไหม
จริงๆบางทีทะเลาะกับปูเป้เนี่ยนอนบ้านคนเดียวเนี่ย
โอ้โห
คือต้องเรียกเพื่อนมานอนด้วย
คือ
จริงๆทุกวันเนี้ย
ไม่ยอมอยู่โอ้โห
ไม่ยอมอยู่ระแวง
กลัวจริงไหมกลัวจริง
ระแวง
เอาละฮะพอหลังจากคุยกันเปิดกล้องเจอเขาแบบ
ก็คือ
ถอดแบบ <laughs> ไม่ไม่ตกใจเลย
คุยกับปูเป้ได้ประมาณตีสองแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่จะกลับแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปงานคลองห้าอีก
อืม อืม
หนูสะดวกเปล่าไปดูรถแข่งกับพี่ไหมไปดูอะไรเงี้ยแล้วเราด้วยความที่แบบผู้ชายเจ้าชู้นะมันก็เตาะไปเรื่อยแบบว่าคำคำคำพูดอะไรเงี้ยแล้วจังหวะว่าเขาก็น่าจะโสดได้สามเดือนด้วย
อืม อืม เออเออเออ อืม
เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เหมือนแบบผู้หญิงก็อยากลองของอ่ะถ้ามึงเด็กเพชรบุรีก็รู้อยู่ใจถึงอยู่แล้ว
เออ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 
มึงกล้าพูดมึงกล้าแทงคำถามมากูก็กล้าที่จะไปกับมึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือคบกันคือคุยกันยันตีสองนะบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปรับนะทางผ่านบิ๊กซีเพชรบุรีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะไปกับพี่เบ้าเดี๋ยวมาส่งที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวมาอะไรเงี้ยบอกว่าเราก็ไม่ได้หวังอะไรคืนนั้นหรอกเราคิดว่าเขาก็คุยเล่นอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าแปดเก้าโมงเขา
อืม
on เฟซ
อืม
ผมก็เลยโทรไปอีกเลยบอกว่าเป้อยู่ไหนเนี่ยบอกเนี่ยจะมารอแล้วเนี่ยบิ๊กซีเนี่ยเก็บเสื้อผงเสื้อผ้ามาแล้วเนี่ยอยู่หลัง สะพานไอ้เนี่ยตรงตรงอะไรทางโค้งอ่ะ
บิ๊กซีเพชรบุรี
บิ๊กบิ๊กซีเพชรบุรีอ่ะผมก็เลยว่าอ่านักเก่งก็บอกว่าพวกนักเก่งพวกพวกพี่กงพี่กิ๊กบอกพี่กิ๊กเราทางผ่านว่าบิ๊กซีเพชรบุรีบอกว่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมีผู้หญิงคนเมื่อคืนเสื้อส้มมาเขามารอผมแล้วนะ
อืม
บอกจริงไหมเนี่ยบอกจริงพี่
ไม่ผ่านก็ต้องไปผ่านอยู่แล้วล่ะถ้าอย่างนั้น
เออ บอกเอาคุยกันเมื่อคืนไม่ใช่บอกเออเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับก็เลย
อืม
พอไปเสร็จเป้ก็นุ่งเกงขาสั้นไปเลยก็คือถือกระเป๋ามาเลยถือเดินข้ามสะพานลอยไปเลย
อืม
ผมก็เลยมองกันแบบมองเงี้ยใช่คนเมื่อคืนเมื่อวานอะไรเงี้ยเออทำไมมันผิวมันขาวๆตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
เออเออ
นั่นแหละผมก็เลยแบบพาขึ้นรถ
อืม
ก็พาไปบ้าน
อืม
พาไปก็คือแม่ก็งงอีกสองคนนั้นก็
งงนี่
คือสองคนนั้นก็ยังคบกับผมอยู่นะแต่แม่โทรบอกตอนที่ที่ผมโชว์รถแล้วว่าเนี่ยฉายาเขาบอกแม่ตั้งให้ว่าตะเภาแก้วตะเภาทองมึงสองคนน่ะไปแล้วบอกโอเคไม่เป็นไรแม่ แล้วพอพาปูเป้เข้าไปคนใหม่ปูเป้แม่ก็งงอ่ะอะไรอะไรของลูกอะไรวะเนี่ยประมาณนี้อะไร
เออคือเจ้าชู้จริง
ของเอออะไรของลูกกูวะอะไรประมาณเนี้ย
คือ ผมถามตรงอ่ะชั่วโมงนั้นคิดว่าจะเป็นคู่ชีวิตไหมอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะคิดว่า คือไม่ได้คิดว่าเป็นผู้ชีวิตเพราะตัวเราเจ้าชู้มาก
อืม
คิดว่าเฮ้ยคบไปเดี๋ยวเราไปต่างคนต่างมีถามประวัติแล้วทางบ้านเขาอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่กับใครเพราะปูเป้ไม่รับสายใครเลยปิดเครื่องไม่รับสายคือเตลิดเปิดเปิงไปเลย
อืม อืม
แล้วคือผมก็ คือพอมาบ้านผม ก็ผู้ชายผู้หญิงก็ featuring กันอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
พอมีอะไรกันเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันไม่เหมือนผู้หญิงคนที่เราเคยผ่านๆมาความรู้สึกมัน มันมันอบอุ่น มันอบอุ่นมันดูดีมันดูสะอาดมันทำให้เรารู้สึกว่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม อืม
เลยคุยกันคบกันไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นผมก็ยังมีอยู่สี่ห้าคนนะแต่ก็แอบคุยกับแฟนเก่ามั่งนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเพราะตอนนั้นเขาก็รู้ว่าผมก็เขาก็ไม่ได้เบอร์หนึ่งกับผมไงคือตอนนั้นก็ผมก็รู้สึกว่าเจ้าชู้อยู่แต่ก็
อืม ไปเรื่อยๆอืม
ค่อยๆหาย
ผมถามมั่ง พอคบกันเนี่ยและเห็นพี่เอ็มออนิวเนี่ยมีตั้งหลายคนน่ะคือความรู้สึกตอนนั้นน่ะมันเป็นยังไง
หนูก็รู้สึกว่าหนูจะต้องชนะอีพวกนั้นให้ได้
อืม
แค่นั้น
ต้องเอาชนะให้ได้
ใช่ หนูคิดว่าหนูหนูหนูคิดว่าหนูต้องสยบให้ได้
อืม
อืม
ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะสยบเขาให้ได้
สยบคนนี้
ใช่
เสร็จแล้วในขณะที่คบกันเนี่ย ใช้วิธีไหนสยบเขาเนี่ย
ใช้วิธีไหนสยบเขาอันแรกก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนอันดับแรกแล้วสิ่งที่สองคิดว่าที่สยบเขาได้น่าจะต้องเป็นความเก่งและความฉลาด
อืม
อืม
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาที่เขาอะคบทั่วไปอะคือผู้หญิงก็คือแบบคือถามว่าสวยก็มีเยอะแต่ว่าเก่งอะน้อยหนูคิดว่าหนูจะต้องนำเขาก้าวหนึ่งอืมหนูคิดว่าหนูต้องเอาใช้ความเก่งอะสยบเขา
อืม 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 อืม
แล้วก็วันนี้ก็สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วขอนิดนึง ประทับใจประทับใจอะไรเขามากที่สุด
ประทับใจอะไรก็ อืม
ในความเป็นเขาอ่ะ
ปัญญาอ่อนดี
ปัญญาอ่อนเรื่อง เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เขาดูโง่ดีเว้ย
ก็ดู
หนูหนูชอบ
อ๋อคือเขาไม่เก่งในโซเชียล คือโง่รหัสเฟซผมตอนเนี้ยคืออยู่กับมันไง
ใช่
อ๋อ
มันเก่งมันเข้าเฟซมันติด
ใช่
จี พี เอส ในตัวเราเราจะไปไหนต้องโทรเปิดกล้องทุกห้านาทีสิบนาที
คือเขาทำอะไรคือไม่ว่าเขาจะโกหกคือเขาแค่คือถ้าหนูถามแล้วเขาเนี่ยหนูมองตาปุ๊บเนี่ยเขาสบตาแค่เขาไม่ได้พูดคือหนูรู้แล้วว่าเขาโกหก
ก็เราโง่อะ คือนิสัยผมอาจจะเป็นคนโกหกคนไม่เป็น
คือคือ คือ
เออเออ
นิสัยผมเป็นคนแบบ
หนูก็เลยแบบหนูก็เลยเออหนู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 แบบว่าฉลาดของมันหนูก็เลยเออมันโง่ดีไม่เป็นไร หนูทันมันทุกอย่าง
แล้วพี่เอ็มประทับใจประทับใจน้องปูเป้ถึงแบบสี่ปีอยู่ด้วยกันเนี่ย
คืออยู่ด้วยกันแล้วอย่างประวัติเขาก็ดีด้วยประวัติเขาก็ไม่ได้โชคโชนและ
อืม อืม
คือเราคบกันแล้วเรารู้สึกสบายใจ
อืม
เราเรารู้สึกว่าเออคบกันไปเรื่อยๆมันดูฉลาดไง
อืม
เวลาเราไม่เก่งในโซเชียลเงี้ยเอ้ยเป้เฟซโดนบล็อกนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่ยื่นโทรศัพท์ไปมันทำได้หมดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมียคนนี้แฟนผมคนนี้มันมันมันน่าจะเป็น
อืม คู่อุปถัมภ์อ่าช่วยช่วยเราได้เออ
คู่คู่เราแล้ว ใช่มันมันน่าจะเป็นแล้วเวลานิสัยเนี่ยเขาแรงมาผมก็จะหลีกให้แต่ถ้าผมขึ้นเสียงผมแรงเขาก็จะลงให้เราจะไม่ทะเลาะอะไรรุนแรงผมมาเมื่อก่อนประวัติก็เคยตบตีผู้หญิงนะ
อืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบเมื่อก่อนแบบฉีกหน้าเราต่อหน้าเพื่อนด่าเราเงี้ยแต่พอมาเจอคนนี้ครับแม้แต่แม้แต่ผลักยังไม่เคยเลย
อืม อืม
นี่คือเรื่องจริง
อืม
ก็จะไปจะไปผลักได้ยังไงแหละก็ลูกเสือลูกตะเข้
เออ
ไปสืบประวัติมาแล้วพ่อก็โหรู้จักพวกมือปืนเป็นมือปืนเก่า
เออเออเออ
แม่ก็เจกิกเพชรบุรีโหแม่ทับเลย ผมทำไม่ลงหรอกครับ
อ่ะ ถามนิดนึง ตอนเด็กสสภาพของพี่เอ็มแบบเนี้ยสักลายเยอะแยะเงี้ยถูกไหมคนส่วนใหญ่ในยุคนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับคนสักลายเยอะแยะนะยิ่งคนยุคเก่าอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ย กว่าจะไปเปิดตัวกันเนี่ยยากไหมอ่ะ
ยากยากอยู่ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วถ้าเป็นพวกสไตล์คนคนบ้านนอกใช่ปะถ้าเห็นสไตล์เนี้ยเขาก็จะคิดว่าพี่เอ็มมาขายยา
อืม
ตอนนั้นอะคือเขาก็ไม่อยากแบบให้หนูอะไปยุ่งเดี๋ยวจะซวยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นก็แบบเขาก็ไม่ชอบไม่เอาเลยไม่ต้องเอามาบ้านเลยนะไม่ต้องอะไรไม่ให้เอาบ้านให้เอาเข้าบ้านเลยใช่
ก็คือคบกันคือคบกันแรกๆคือปูเป้เปิดเครื่องที่อยู่บ้านผมอ่ะมึงไปทำมึงไปอยู่ไหนมาอะไรเงี้ยกูเป็นห่วงมึงมึงไปอยู่กับใครอะไรใช่ไหม
อืม
ใช่เพราะปกติหนูไม่เคยใช้ชีวิตคู่ใครนะคือเขาคนแรกเลยแต่ว่าเมื่อก่อนตอนเรียนสมัยเรียนมหาลัยอะเราก็จะมีแค่แฟนแค่
ใช่
อืม
feel แฟนแม้กระทั่งอยู่หอเนี่ยพ่อก็ไม่ให้อยู่
อืม
คือเราเรียนเสร็จเราต้องกลับบ้านเวลาถ้าจะไปเที่ยวกับเพื่อนชแวบชแวบก็ต้องโกหกพ่อว่ามีกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าไปอยู่กับแฟนแล้วก็ได้แค่แบบวันเดียวก็ต้องกลับบ้านเพราะไม่ได้มาใช้ชีวิตแบบว่าเที่ยวกลางคืนหรืออยู่หออย่างเงี้ยเพราะพ่อดุมากใช่ค่ะแล้วมีเขาเนี่ยคนแรกที่แบบว่ามาใช้ชีวิตเหมือนเหมือนผัวเมียใช่
อืม อืม อืม
อืม
กินอยู่กับเขาคนแรกเลย
อ่ะแล้ว ใช้เวลานานแค่ไหนจนกว่าพ่อแม่จะยอมรับพี่เอ็มน่ะ
ก็ ก็สักพักหนึ่งแต่เขาก็แต่พ่อแม่เขาชอบที่แบบว่าเขาแบบหาเงินเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาคือเขาบ้านหนูเขาชอบอยู่แล้วคนที่หาเงินเก่ง
คือหาเงินเก่งคือหมายว่าขยันทำงาน
ใช่ใช่บ้านหนูเขาชอบอยู่แล้วแบบสไตล์อย่างเงี้ยก็คือตอนแรกเขาก็แบบไม่ชอบหนู
อืม
ผมไม่ใช่สเปคปูเป้ด้วยนะปูเป้ชอบขาว
ใช่ แม่เขาคิดว่าบ้านแม่บอกว่ามึงจำได้ไหมเนี่ยวันงานเนี่ยมึงได้ไปกินอะไรต่อมันไหมสเปคแบบเนี้ยมึงเกลียดจะตายคนแบบเนี้ย
สเปคแบบไหนเดี๋ยวก่อนสเปคแบบไหน
ๆสเปคแบบเนี้ย
คือแบบ คือไม่ใช่คือหนูมีแฟนมาเนี่ยมันจะคือหนูไม่ชอบสเปคแบบนี้เลยแล้วแม่เขาก็ถามว่าวันงานอ่ะมึงจำได้ไหมว่ามึงมันส่งอะไรให้มึงกินหรือเปล่าน่ะมึงไปกินอะไรจากมันหรือเปล่าจริงแม่หนูพูดอย่างนี้เขาก็ใช้หนูหนูก็เลยว่าหนูยังไม่ได้กินอะไรจากเขาเลยแม่มันเอาของให้มึงเนี่ยมึงโดนของอะเนี่ยมึงเกลียดจะตายคนอย่างเงี้ยไม่ใช่สเปคมึงเลย
เออมันจะเละ คือแสดงว่าน้องปูเป้ปกติชอบแบบหนุ่มเกาหลีเป็นไปอย่างไปประมาณนี้หนุ่ม
อ่าสูง
ชอบ
ขาวขาวสะอาด
สูง
ชอบสูงสูงขาว
สูงสูงหล่อๆขาวแต่มาเจอนี่คือลุคลุคแบบโอ้โหแนวแบบ
คือมันตรงข้ามเลย
ตรงข้าม
เออมันลุคแบบ
เกลียดเกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเลย
dark dark
จะถึงไหนได้ถึงไหน
เต็มเต็ม
จริง
จริงหนูไม่มันหนูไม่ชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ในในโซนใน
นี่ไม่ชอบไม่ชอบนะเป็นคู่ชีวิตเลย
ใช่ก็เขาบอกก็ที่เขาเคยบอกว่าเกลียดสิ่งไหนสิ่งนั้นก็คือได้จริง
ๆใช่
อ่า
อืม
ใช่ตรงข้ามทุกอย่างเลยนะ แต่ก็เป็นคู่ชีวิตเฉยเลย
เป็นคู่ชีวิตเลย
อืม
มีเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันหนักๆไหมอยู่ด้วยกันเนี่ยคู่ผมเมียต้องทะเลาะอยู่แล้ว
ส่วนมากถ้าร้อนหนักๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับผม
เรื่องอะไรเรื่องลงอ่าง
เรื่องแอบอะไรเงี้ยจริงๆแต่ไม่มีไม่เอาตรงๆคือผมไม่ได้มีเล็กมีเมียนงเมียน้อยนะ
อ่า
ก็คือแอบบ้างอะไรเงี้ยแอบ sideline บ้างอะไรบ้างก็เกมบ้างก็คาเครื่องบ้างอะไรเงี้ยก็มีอะ
แต่ว่าให้อภัยได้ ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งสุดๆเลยนะ
ยัง ยังเจ็บได้อีก
แต่คือปูเป้เนี่ยปูเป้เนี่ยรสนิยมเขาเนี่ยแข็งโป๊กทะเลาะกันเนี่ยไม่เคยง้อผมเลย
ทำได้อีกเรื่อย
อือหือ
นอนตะแคงแบบไม่ง้อเล่นโทรศัพท์ผมต้องคอยกอดตลอดเฮ้ยมึงเมื่อไหร่จะเลิกงอนวะอะไรเงี้ยไม่เคยง้อผู้หญิงคนนี้ไม่เคยง้อผู้ชาย
อืม อืม
ใช่ก็คือแต่แต่เขาก็มี character ของเขาว่าเขามีเหตุผลเขาโตไง
อืม
แชทเชิญจะดองไม่อ่าน
อือหือ
ใช่ครับ
ใช้ความเงียบเลยนะ
ใช่ครับ
หลังจากนี้พอคบกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้พี่เอ็มเนี่ยลดความเจ้าชู้ลงไหมเลิกเลิกเลิกเที่ยวอ่างยัง
คือคือกลัวเลยครับกลัวเพราะหนึ่งเลยถ้าเมียจับได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ต้องคือเราไม่ฉลาดไปกว่ามันน่ะเราไปไหนเนี่ยมันก็รู้แล้ว
อืม อืม
อืมมันเราไปไหนคือมันรู้แล้ว เราก็เลยแบบซีโรลาบให้ให้ให้ผู้หญิงคนเนี้ยครับ
วันนี้โหนี่พูดออกมาคำเดียวเลยนะว่าซีโรลาดเรียบร้อยให้กับน้องปูเป้
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วคือตอนนี้เราก็จะมีแผนแต่งงานกันด้วย
อ่า ท่านผู้ชมไม่รู้นี่ไม่ได้คุยกันสนุกสนานแค่นั้นมันจะไปถึงกันสร้างชีวิตแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับ เพราะเมื่อสองปีที่แล้วผมเสียการพนันในบ่อนเกือบหมดตัว ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่กับผม ผู้หญิงคนนี้ก็ซ้อนมอไซค์หัวฟูฟูขับมอไซค์กันหน้ามืดติดการพนันผมก็เกือบหมดตัวแล้วผมก็มาสร้างชีวิตช่วยกันเก็บช่วยกันสร้างไลฟ์นู่นไลฟ์นี่ขายอะไรเงี้ยอยู่กันสองคนผัวเมียเราก็ไม่ไม่คือไม่วุ่นวายไม่อะไรคือสร้างหาแต่เงินอ่ะไลฟ์สดขายพงขายพระมั่งขายเสื้อผ้ามั่งอะไรเงี้ยแล้วปูเป้ก็มาลมเพลลมพัดก็มาทำแบรนด์ครีมเป็นของตัวเอง
อืม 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 ไม่ขอนิดนึงเถอะเรื่องการพนัน ทั้งสองคนเลยติดด้วยกัน
หนูไม่ได้ติดค่ะเขาติดคนเดียว
เขาติดคนเดียว
จะพาไปไปเป็นเพื่อน
คือพาไปลงเหวด้วยถูกไหมเพราะหมดแต่เขาไม่ทิ้ง
ใช่ ใช่ครับแต่เงิน
โอ้
หนู
ที่ผม
โห
ก็เครียดทุกวันเลยที่เขาขู่เขาเสียหนูก็เครียดเขาเครียดเท่าไหร่หนูก็เครียดมากกว่าเขาอะ
เก็บเก็บมา ผมเสียไป
เออ
หนูพยายามดึงเขาแต่เหมือนเขาเหมือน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 ผีเข้าเหมือนกันนะตื่นปุ๊บจะไปตื่นปุ๊บจะไปแล้วก็ต้องลากหนูไปด้วยพอลากไปหนูก็จะแบบว่าเวลาเห็นเขาเสียหนูก็จะไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยแล้วก็เดินเข้าเดินออกใช่
ล้านล้านกว่าบาท เป็นโรคซึมเศร้าอยู่สองเดือนน่ะ คือเสียกับเสียการพนันไม่ยุ่งกับใครเลยเครียด
นี่นี่คือบทเรียนชีวิตเลยนะ
ครับ
โอ้ไปถลำจนไปถึงแบบเกือบหมดตัวเลย
ใช่เพราะเราไม่มีความรู้ด้วยเราเข้าบ่อนเลยเราไปหยิบถั่วเนี่ยถั่วมันอันตราย
อืม
คือแม่งโดนสามต่อแล้วเราด้วยความเฮ้ยมันเล่นง่ายขนาดนั้นเลยวะเราก็ไปหยิบ
อืม
คิดว่าได้เงินง่ายอะ
เออ
มันหน้ามืดนะพอเสียก็แบบอยากได้คืนเสียก็อยากได้
หลังๆโดน อืม
ใช่ใช่ใช่
คืน อืม
สะสมประมาณสามสี่เดือนโดนไปล้านกว่า
หมดเลยโอ้โห
อืมเหลือน้อยเลยแล้วก็เลยตั้งหน้าตั้งตาคือสัญญาแล้วจะไม่เล่น
แล้วก็มาติดมวยอีก
แล้วก็มาเล่นมวยอีก
มวยตู้เหรอฮะมวย
มวยตู้
อ้าว
ก็ต่อเก็บเนี่ยยกสี่ยกห้ามวยเดินแบบแดงชนะขาดอะไรเงี้ยเอ้ยมาที่สองสามพันอะไรเงี้ยต่อเก็บ
อืม อืม
ก็มวยพอไอ้นี่มาขึ้นมายกห้าเหมือนจะขาดไอ้นั่นโดนฟันทรงฟันศอกเรียบร้อยหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบหนึ่ง
อื
ห้าสิบหนึ่งผมก็โดนอย่างเงี้ยประจ
ม โอ้โห
ำโดนไปโดนมวยไปตอนนั้นประมาณล้านหนึ่งเล่นประมาณสามสี่เดือนที่ติด
โดนตลอดเลยนะ
ก็โดนต่อเก็บเนี่ยแหละ
อืม
โดนจนแบบโหไม่ไหวแล้วว่ะคือกูต้องเลิกแล้วว่ะ
คิดว่าบางทีเราคิดว่าเราชนะแน่ๆนะ
เออมวยมันแบบ
หมัดเออ
มันขาดแล้วว่ะหูภาคแบบร้อยละบาทร้อยละบาทเราได้ราคาห้าสิบหนึ่งเงี้ยเราฟ้ามาสองพันอะไรเงี้ย ก็มวยมันแบบช่วงนี้มีงานไงธุรกิจเยอะด้วยอะไรด้วยก็เรียบร้อยผมก็เลยไม่เล่นเลย
อืม เรียบร้อย และน้องปูเป้เนี่ย ได้บอกไหมว่าพอแล้วเลิกแล้วได้ดึง
บอกทุกวันบางทีก็ทะเลาะกันบางทีพอพอบอกพอไปเบรกเขาอย่างเงี้ยพอทะเลาะกันมึงเนี่ยชอบมานี่กูเนี่ยเห็นไหมกูเสียเลยเขาก็จะมาอย่างนี้เลย
จริงผมเป็นคนพาเหมือนกันนะ
เขาจะอย่างเงี้ยเขาก็จะพานเขาจะพานหนูหนูพูดทุกครั้งว่าไม่ให้เขาเล่นไม่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะลากหนูไปด้วยแล้วว่าหนูเห็นเขาเสียหนูก็ไม่อยากไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรเนี่ยเป็นเพราะมึงเอามาชวนกูทะเลาะเนี่ยกูถึงได้เสียเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะพานหมดเลย
เขา อืม
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขเลยเวลาที่เขาแบบว่าติดการพนันอ่ะอืมหนูก็
อืมแล้วแก้ยังไงอ่ะ
แก้ยังไงก็คือตอนนั้นหนูก็เคยบอกเขานะว่าเหมือนถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยคือหนูก็จะไม่อยู่นะ
อืม
เพราะหนูเครียด
แรงเหมือนกันเนอะ
ครับ
ได้ยินแล้วเป็นไงตอนนั้น
ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียจนเราเศร้าปกติเราชีวิตจริงเราจะเป็นคนยิ้มแย้มสนุกเจอเพื่อนฝูงแต่พอเราติดการพนันเนี่ย เราไม่อยากเจอใครเลย
อืม
เราเหมือนคนเคยมีแล้วหมดเหลือน้อยเนี่ยเราจะจิตใจเราจะรู้สึกไม่ดีใช่ไหมเราก็
อืม
ใช่
เลยแบบแย่เลย พอตอนหลังเราก็
แต่แต่ก็ยังเล่นอยู่แต่ก็ยังไปได้อีกเรื่อยๆหนูก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยพอเหมือนพอเหมือนเริ่มแบบเริ่มร่อยหรอแล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่เอ็มเนี่ยเงินมันหายากนะเห็นถือนะแสนสองแสนโอ้โหเวลาเห็นเขาจ่าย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 หนูก็เลยโอ้โหแบบมันเป็นเงินเยอะนะเนี่ยเนี่ยลองกลับมาบ้านเนี่ยลองเขาก็ลองถือเงินหนูว่าเงินเยอะไหมเขาก็จับว่าเวลาเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเออเงินเยอะว่ะแต่พอไปอยู่ในบอลเนี่ยรู้สึกว่าเงินมันน้อยมากเลยแสนนึงของเขา
อืม
ใช่แสนหนึ่งคือน้อยมาก
อะ อืมแต่พอเขามาจับข้างนอกเนี่ยตอนหนูเดินตลาดเขาอะ แล้วเขาไปแบงค์ร้อยอะ
พันหนึ่งอ่ะซื้อได้เยอะเลย
ตอนนั้นมีแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่งก็ไปกินนู่นกินนี่บอกเออเห็นไหมเนี่ยแบงค์ร้อยเนี่ยเวลาออกมาข้างนอกเนี่ยซื้อของได้เยอะเลยเห็นไหมเวลาที่มาอ่าตอนนั้นเหมือนมันเล่นเสร็จใช่ป่ะหนูก็บอกเขาเนี่ยแบงค์ร้อยเนี่ยเห็นไหมว่าออกมาข้างนอกซื้อของโคตรเยอะเลยแล้วทำไมถึงแบบว่าเงินแสนอยู่ข้างในอะทำไมถึงแบบโหมันมันมันจ่ายแล้วมันเล่นเล่นทุกไม้เลยอะเวลาใครส่งอะไรมาเอาหมดกูไม่ได้เล่น
อืม
อืมแล้วทีนี้เพราะนั้นหนูก็เลยบอกว่าพี่เอ็มพี่เอ็มเป็นคนที่แบบว่ามีสังคมมีเพื่อนมีอะไรอย่างงี้นะพี่เอ็มหมดไม่ได้นะถ้าหมดปุ๊บเนี่ยคือแบบคนแบบไอ้นี่เลยนะซ้ำเลยนะหนูก็พยายามพูดเขาอย่างเงี้ยว่าหมดไม่ได้ห้ามหมดแล้วจะทำไงให้หมดไม่ได้คือต้องเลิก
อื
ถ้าไม่งั้นอ่ะแบบมึงจะเป็นแบบไอ้นี่เลยนะแต่คนอื่นเขาจะแบบแบบเหมือนว่าพอเรามีอ่ะทุกคนก็คือแบบว่านั่นหมดยอมรับหมดอะไรหมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ให้หมดอ่ะโดนแบบว่านี่เลยนะอะไร
ม
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยหนูพยายามพูดเปรียบเทียบให้เขาฟัง
มันสังคม คือสังคมมันเป็นอย่างนี้ไง ใช่ครับเราก็เลยฟังเมียด้วยเราก็เฮ้ยเราก็จะไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วเราก็ล่าสุดมวยก็กลับมาจุดธูปสาบานเลย
อืม
จับจุดธูปหรือสาบานเลย
จับจุดธูปเลยวันนั้นน่ะเสียล่าสุดน่ะเจ็ดแปดหมื่น
อืม
ขับ Fortuner มาน้ำตาคลอเมียถามว่าเข็ดยัง เอาอีกไหม คือน้ำตาคลอเนี่ยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะอะไรเงี้ยทำไมกูไม่เลิกสักทีวะผมก็กลับมาก็คือเคร่งเครียดถอดเสื้อผ้าอาบน้ำไปถือไปซื้อเดินไปซื้อธูปแล้วก็มามาเอาธูปมานี่เลยคือผมจะเป็นคนกลัวคำสาบานมากเป็นคนที่กลัวเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่ผมก็ทำได้แต่ผมบอกว่าผมขอขอใช้ชีวิตหาหาเงินนะขอเลิกไม่ได้เลิกตลอดชีวิตแต่จะไม่เล่นแต่ขอแค่ปีเดียวผมพูดอย่างนี้แต่ทุกวันนี้มันก็เลยปีนะผมก็ไม่เล่นนะ
ไม่ได้เล่นแล้ว
ผมไม่ต้อง
ก็เขาบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนที่เขาสับอะเขาบอกว่าถ้าเขาเลิกเล่นเนี่ยภายในเนี้ยก็คือแบบถ้าเขาตั้งหน้าตั้งตากลับมาหากินอะคือขอให้ชีวิตเขาอะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาบ้านมันต้องมีมัน ใช่ผมพูดอย่างนี้ไป
อ่าแล้วสมมติถ้าชีวิตดีขึ้นแล้วคือเขาก็จะแบบจะแบบว่าจะรักษาสัจจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็ทำได้พอเขาทำได้ปุ๊บทีนี้เขาก็ไม่เล่นแล้วพอเหมือนพอเลยคำที่เขาสัญญาแล้วใช่ปะแล้วทีเนี้ยเขาไปเล่นบอลกับพวกบอยเดอะฮักไงใช่ไหมบอลหรือมวยนะที่ไปเล่นอะ
ใช่
อืม
พอเขาไปเสียห้าพันหรือหมื่นนึงอะแล้วก็คือพอ
มวย พอปลดปลดล็อกปีหนึ่งเนี่ย
พอล็อกปีหนึ่งปุ๊บไปเลย
เราก็ยองลองไปดูดิเฮ้ยไอ้บอยพ่อบอยเดอะฮักลองไปดู
โคตรแสบเลย
แทบ
ดิห้าพันเป็นไงโดนสี่คู่รวดเลยโหดูความซวยเลยพอปลดล็อกทีเดียวแล้วลองไปลองเล่นโดนเลย
อืม มันกำลังจะเป็นสัญญาณบอกว่าเอ็มไม่ถูกกับการพนัน
ใช่ใช่หนูใช่หนูก็เลย
ใช่ใช่
อืม
บอกว่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะว่าเหมือนแบบเออชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วนะอย่าไปเล่นอีก มันก็ยังจะไปตอนนั้นอ่ะมันไปเล่นครั้งสองครั้งแล้วพอพอเหมือนแบบว่าพอห่างหายไปนานอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบพอพอเราเสียมือสองมือมันก็รู้สึกว่าเป็นเงินเยอะแต่เมื่อก่อนเสียแสนสองแสนเนี่ยมันก็ยังแบบปกติใช่
อืม
อืม
ป่ะแต่ตอนนี้หนูก็เลยบอกพี่เอ็มลองดูดิว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยหาเงินได้หรือยังวันละสามร้อยห้าร้อยอ่ะลองดูดิถ้าแบบว่าเนี่ยแบบคนทั่วไปเนี่ยสามร้อยห้าร้อยกว่าจะได้นี่คือยากมากนะแล้วทำไมถึงเราเอา
อืมใช่
ใช่ครับ
เงินไปเสียขนาดนั้นเนี่ยลองดูที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยหาได้หรือยังสามร้อยห้าร้อยอ่ะ หนูก็เลยพูดเปรียบเทียบให้เขาฟังอ่ะลองดูคนอื่นดีกว่าเขาจะได้เงินอ่ะเขายืนเท่าไหร่เนี่ยเรามาถือเรามาถืออยู่ในเวทที่แบบว่าหาเงินได้แบบสบายกว่าคนอื่นเขา แล้วทำไมถึงแบบลองแบบว่าแบบทำไมไม่แบบไม่เห็นคุณค่าของเงินอะคือแบบโห
อืม
ไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะแล้วเพื่อนรอบตัวก็เล่นการพนันหมดก็จะโทรมาแล้ว เอ็มเอ็มใช่ปะบางทีหนูก็แอบไปบล็อกหนูก็แอบไปบล็อกไม่ให้มันโทร
<laughs> รอบตัวเลย เออ ถ้าฟังมาทั้งหมดเนี่ยคือคู่ชีวิตสำคัญนะ
ครับ
ถ้าปูเป้ไม่ช่วยดึงไม่ช่วยเตือน
ใช่
หรือไปเจอใครสักคนหนึ่งที่มันแบบมึงจะเป็นไงก็ช่าง
ใช่ครับ
หมดเดี๋ยวกูก็ไป
คือเคมีเราสองคนมีพระอาจารย์ทักด้วยว่าไปกันได้เคมีตรงกัน
อ่า เขาเรียกว่าคู่อุปถัมภ์ช่วยกันดึงช่วยกันฟังถูกไหมถ้าเกิดเอ็มออนิวบอกไม่ฟังเลยเนี่ยชีวิตอาจจะไม่พังไปแล้วแต่พอ
ใช่ครับ พังเลย ผมพัง
เพราะเขาดื้อด้วย
ต่างคนเออต่างคนต่างดึงเพราะเขาก็เป็นคนแบบฉันก็ต้องสุดอะโดยสไตล์เขาคุยอย่างเงี้ย
ใช่เขาเขาคิดว่าแบบความคิดเขาไอ้นี่ยิ่งใหญ่เขาไม่ฟังใครอยู่แล้วถ้าเขาดื้อนะ
อ่า อืมแต่สุดท้ายก็แบบนะกลับมาเป็นคู่ชีวิต
รู้
ครับ
ทำให้พี่เอ็มเนี่ยเสือสิ้นลาย
ครับ
และตัดสินใจยังไงถึงจะแต่งงานกันในเดือนมกราเนี่ย
ก็คือต้องอยากเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีก็คือแบบไม่อยากเล่ร่อนแล้วคือเขาก็ตัวคนเดียวผู้หญิงเพชรบุรีเนี่ยเขาก็สามารถเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับเรา เราก็ต้องทำอะไรให้เขามั่นใจแล้ว
อืม
ต้องแบบ ทางแม่เขาทางญาติพี่น้องเขาอย่างเงี้ยเขาว่าเอ้ยลูกกูนะกูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะ
อืม
คือมึงต้องมึงต้องเป็นผู้นำครอบครัวนะคือกูไม่รู้หรอกว่ามึงจะเป็นยังไงมาก่อนแต่ปัจจุบันน่ะคือกูฝากชีวิตลูกกูไว้กับมึงผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยกูต้องแบบ
อืม
ต้องแบบ นะลูกผู้ชายอ่ะ
อ่ะ
ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินช่วยกันสร้างช่วยกันเก็บ
อืม
อืมแล้วมีลงมีลูกกันก็ค่อยว่ากันเพราะเราใช้ชีวิตตอนวัยรุ่นเราก็ผ่านผู้หญิงมาเยอะก็หลักร้อยใช่ไหมล่ะเราก็เลยแบบรู้สึกเราก็เริ่มเบื่อแล้ว
อืม อืม
อืม
จริงเปล่า
ฮะ
จริง <laughs> ตอบให้ สุดท้ายแล้วฮะ อยากจะให้ฝากถึงคนที่แบบโอเค เราเจอคู่ชีวิตที่ดีใช่ไหมควรจะทำยังไง เข้าใจคำถามไหมฮะถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยข้างนอกเนี่ย
เพราะพี่เรียนต้องตอบคำถามนี้เพราะหนูเจอยังเจอถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่
อะไรนะครับ
ถ้าถามว่าอะไรนะ
ต้องถามพี่เอ็มคำถามเนี้ย
ว่า
เขาบอกว่าถ้าเจอคู่ชีวิตที่ดีอ่ะใช่ไหมคะแล้วไงต่อแล้วพี่
ครับ ถ้าเจอคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร
คือถ้าเจอคู่ชีวิตที่ดีนะเราต้องถามตัวเราก่อนผู้ชายเนี่ยเราคิดว่าเราดูแลเขาดีหรือเปล่าแล้วเคมีเราตรงกันไหมคือผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะผมบอกให้แล้วมีอะไรต้องเล่าสู่กันฟังไม่ได้เก็บความลับผัวเมีย
อืม
ห้ามเก็บความลับไม่นั้นเราจะไม่ใช่ผัวเมียถ้าอยากจะใครที่เจอ
อืม อืม
คู่ชีวิตที่ดีช่วยกันสร้างช่วยกันเก็บลำบากด้วยกันมา ลองย้อนกลับไปนิดนึงว่าเออถ้าเราคบกันต่อได้ไหมต่างคนต่างปรับตัวเองเข้าหากันผมว่ามันก็ไปได้นะ
อืม
จริงๆ
สุดยอดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องปูเป้และพี่เอ็มออนิวนะแต่ก่อนฮะขายของก่อน
ครับ ครับผม
ปึ๊บยังไงเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้พี่อันนี้
อันนี้กระโดดกระโดดข้ามมาคือหลายแสนชุดแล้วไม่คิดว่าปูเป้จะมาถึงจุดนี้ด้วยเมื่อก่อนไลฟ์สดกันถือเงี้ยตอนที่ผมติดการพนันแรกๆอ่ะ
อีกสัก
เนี่ยปูเป้ก็ถือเงี้ยเอาไหมคะเอาไหม
ไลฟ์กันเช้าเลย
อะไรเงี้ยสองคนผมเมียอยู่ในห้องเล็กๆ
อืม
ก็คือทุกวันเนี้ยก็คือแบรนด์ของปูเป้กับผมเนี่ยก็คือติดตลาดใน TikTok
อือหืออันนี้คือครีมอะไรนะฮะ
ครีมหน้าค่ะ
ครีม
ครีมหน้าออร่าไบท์ครับ
ครีมทาหน้า
ใช่ครับก่อนนอน
นะฮะ
อันนี้คือครีมครีมทาตัวค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือ ครีมทาตัวสามารถไปซื้อไปสั่งหรือไปติดตามได้ที่ไหนครับ
ใช่ ในใน TikTok ก็ได้ค่ะ
TikTok เราสองคนก็คนติดตามก็ล้านสองนะ
อืม
สองช่องประมาณนั้น
ชื่อช่อง
ก็คือ เอ็ม ออนิวรังสิต
เอาคนรู้จักอยู่แล้วคนรู้จักอยู่แล้ว
TikTok ใหม่แล้วก็ปูเป้เพชรบุรี
นะฮะก็ไปฝากสนับสนุนกันได้เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วหน้าน่าจะใสนะครับเอาละวันนี้ผมช่องหรั่งพระนครเนี่ยกับผมหรั่งพระนครเนี่ยขอขอบคุณพี่เอ็มปอนิวแล้วก็น้องปูเป้มากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณหลังขอบคุณครับ
เอาละผมว่า
ครับ
อี พี นี้นะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคู่ชีวิตนะครับผมว่าฟังมาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งเรื่องมันเรื่องสนุกเรื่องตลกครบเครื่องนะครับ
ครับ
ฝากติดตามช่องหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปว่าจะเชิญใครสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ